เพราะการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ
อยากเป็นนักวาดภาพค่ะวาดการ์ตูนแล้วก็มีผลงานเป็นของตัวเองค่ะเพราะว่ามีความสุขค่ะแล้วก็รู้สึกสบายเวลาที่ได้วาดรูปพัฒนาฝีมือตัวเองค่ะก็มีความสุขมากค่ะพี่ๆทุกคนก็คือใจดีมากค่ะเขาให้ทางผู้การให้กระดาษแล้วก็ให้จานรองสีมาด้วยเลย
เพราะการให้ทำให้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไป
โตขึ้นผมอยากเป็นนักบอลแล้วก็อนาคตผมก็อยากเป็นนักบอลครับขอบคุณพี่ๆสำหรับที่เอาสตาร์ทและเลี้ยงดูผมจนมาถึงวันนี้ครับ
เพราะการให้ทำให้ฝันของคนคนหนึ่งเป็นจริงได้
ความฝันหนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ อยากช่วยเหลือผู้อื่น หนังสือที่หนูได้อ่านแล้วก็รับไปมันง่ายค่ะ เราสามารถเข้าใจในสิ่งที่การ์ตูนสื่อสารมาให้เราได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน หนูจะตั้งใจเรียนและเป็นพยาบาลให้ได้ค่ะ
เพราะการให้ที่ควรเป็นมากกว่าการให้ เพราะการให้ของพระเจ้านั้นคือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ การให้ของพระเจ้าทำให้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไป และพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราทุกคนที่วางใจในพระองค์ จะมีหัวใจแห่งการให้ เหมือนดั่งพระองค์ที่ทรงสละพระเยซูคริสต์จ่ายราคาเพื่อช่วยชีวิตของเราให้กลับมาดีดังเดิม Forward Christ Forward Love มาส่งต่อความรักที่ยิ่งใหญ่นี้ไปด้วยกันนะครับ